ขอต้อนรับเข้าสู่แซ่บ news ค่ะ ทิดไพรวัลย์จวกใคร ทิดไพรวัลย์จวกใคร เป็นถึงพระเถระมีอภิสิทธิ์ควรมีเมตตา ทิดไพรวัลย์โพสต์ในเพจไพรวัลย์วรรณบุตร เห็นใบประกาศจากวัดสร้อยทอง ลงวันที่ แปด ธันวาคมเรื่อง แจ้งให้คืนห้องพักแก่ทางวัด โดยสรุปว่าปัจจุบันวัดสร้อยทองกำลังบูรณปฏิสังขรณ์เสนาสนะหลายแห่ง จึงเคลื่อนย้ายของจากที่ตั้งเดิมชั่วคราว อีกทั้งวันที่ สิบเอ็ด ถึง สามสิบเอ็ด มกราคม หกสี่ วัดสร้อยทองจัดโครงการอบรม บาลีสนามหลวง ชั้นประโยค ปทเก้า ถึง ปทเก้า ช่วงดังกล่าวจะมีพระและสามเณรจากต่างวัดมาพักที่วัดสร้อยทองจำนวนมาก จึงจำเป็นต้องจัดหาที่พักรับรอง ที่ประชุมคณะกรรมการวัดสร้อยทอง ที่ประชุมเมื่อวันที่ เจ็ด ธันวาคม หกสี่ จึงมีมติไม่อนุญาตให้ท่านพักอาศัยในกุฏิคณะเจ็ด ชั้นสอง ห้อง สองศูนย์หนึ่ง อีกต่อไป ขอให้ย้ายออกจากห้องในวันที่ สิบสี่ ธันวาคม หกสี่ เพื่อวัดจะได้นำห้องพักมาใช้ประโยชน์ ก่อนโพสต์ระบุ ใครที่ไหนไปอยู่ครับ คณะเจ็ด ห้อง สองศูนย์หนึ่ง เนี่ย แค่เด็กมันเอาของไปเก็บไว้ เพื่อรอย้ายเข้าหอพักเท่านั้นเอง เป็นถึงพระเถระไม่มีเมตตาธรรมเลยหรอครับ ผมไม่อยากเอ่ยชื่อท่านนะครับ และเด็กที่ว่าก็ใช่ใครอื่น เป็นอดีตสามเณรที่เคยบวชเรียนอยู่ในวัดนะครับ เคยเป็นลูกศิษย์ท่านเคยรับใช้สำนักเรียน อย่าให้ผมเหลืออดนะครับ พระบางรูปในวัด รูปเดียวอยู่ สองถึงสาม ห้อง นี่อภิสิทธิ์หรือเปล่าครับ ห้องกระจกชั้นสี่ แต่ก่อนก็ทิ้งขว้างไม่ใช้ประโยชน์ พอผมเอาของที่มีคนบริจาค เพื่อช่วยเหลือชาวบ้านช่วงโควิดไปไว้ ก็หาเล่เพทุบายเพื่อให้ผมย้ายเข้าของออก คิดว่าผมดูไม่ออกหรอครับ ผมแค่ไม่อยากพูดเท่านั้นเอง เป็นพระควรมีเมตตาธรรมนะครับ ไม่ใช่อยู่ด้วยความอคติชิงชัง ผมลาสิกขาออกมาแล้วก็ควรพอได้แล้วนะครับ ปลอมีการศึกษากันทั้งนั้นนะครับ ผมว่ามันมีวิธีที่ดีกว่ามากๆ แบบพี่น้องแบบครูบาอาจารย์ ที่จะบอกให้เด็กย้ายของออกจากวัดนะครับ แฮชแท็ก อันนี้ผมขอตำหนิ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากที่นี่ ดอทคอม ค่ะ ฟังแซ่บ news ทุกวันสนุกสนานไปกับแซ่บ news กดไลค์กดแชร์ให้กับแซ่บ news ด้วยจ้า